สาวนัทบ้านนาสวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทาง YouTube ทุกคนทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะสาวนัทพามาชมแบบบ้านสวยๆนะคะ มินิกระทัดรัดนะคะ หลังนี้บ้านทรงจั่วนะคะ บ้านหลังนี้นะคะ เปิดหน้ากว้างนะคะหกคูณสิบสอง เมตรนะคะ แต่ละช่องนะคะก็สามคูณสาม เมตรนะคะ ทั้งด้านหน้าและด้านข้างเลยนะคะในส่วนของระเบียงนะคะ ความกว้างนะคะสามคูณสาม เมตรนะคะ ความสูงของตัวบ้านนะคะ อยู่ที่ หกสิบ เซนติเมตรนะคะ บันไดสามขั้นนะคะ บ้านหลังนี้นะคะ หลังคาสี่สเต็ปนะคะ สเต็ปแรกนะคะ เป็นในส่วนของระเบียงนะคะ สเต็ปที่สองนะคะ ก็เป็นในส่วนของตัวบ้าน สเต็ปที่สามนะคะ เป็นในส่วนของห้องครัวนะคะ และสเต็ปที่สี่นะคะ เป็นในส่วนของห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำจะยื่นออกด้านหลังนะคะ ห้องน้ำนะคะ จะกว้างหนึ่งเมตรห้าสิบนะคะ ในส่วนที่ยื่นออกมานะคะเก็บบรรยากาศภายในมาให้ชมเล็กน้อยนะคะ ก็ขอถ่ายเป็นภาพนิ่งเช่นกันนะคะ ในส่วนของห้องโถงนะคะ ก็โล่งกว้างนะคะ นี่เป็นประตูของห้องนอนนะคะ หนึ่งห้องนอนนะคะ หลังนี้หนึ่งห้องนอนหนึ่งห้องน้ำนะคะ อันนี้ก็เป็นภายในห้องนอนนะคะ ห้องนอนนะคะ กว้างสามคูณสามเมตรนะคะ ก็กว้างขวางทีเดียวเลยนะคะ หลังนี้นะคะ ประตูหน้าบ้านนะคะ อันนี้ในส่วนของห้องโถงเช่นกันนะคะ ห้องโถงโล่งกว้างนะคะ หลังนี้ นี่ก็เป็นประตูเข้ามาทางด้านในห้องครัวนะคะ อันนี้ก็ความกว้างของห้องครัวนะคะ สวยงามมากๆนะคะ กระเบื้องสวยมากเลยนะคะ หลังนี้นะคะ อันนี้บรรยากาศภายในห้องครัวค่ะ ในโซนของห้องครัวนะคะ กว้างสามคูณหกเมตรนะคะ อันนี้เป็นอีกฝั่งหนึ่งของทางห้องครัวนะคะ ก็วางโต๊ะอาหารวางโต๊ะนั่งเล่นได้แบบนี้นะคะ หนึ่งชุดนะคะ สวยงามน่ารักมากๆค่ะหลังนี้นะคะ ที่เห็นอยู่นะคะก็คือห้องน้ำนะ บ้านนี้นะคะ เจ้าของเข้าอยู่แล้วนะคะ ขออนุญาตไม่ถ่ายข้างในนะคะ ขอเป็นภาพนิ่งนะคะ ในส่วนของห้องน้ำนะคะ กว้างสามเมตรคูณหนึ่งเมตรห้าสิบนะคะ ค่ะหลังนี้นะคะหกคูณสิบสองเมตรนะคะ ความกว้างความยาวของตัวบ้านนะคะ งบประมาณนะคะ หกแสนบาทนะคะ เสร็จสรรพเรียบร้อยแบบนี้เลยนะคะ รวมค่าช่างแล้วนะคะ ค่ะหลังนี้นะคะสาวนัทก็เก็บบรรยากาศนะคะ บ้านหลังคาทรงจั่วนะคะ กระทัดรัดหลังนี้นะคะ เผื่อเป็นแนวทางนะคะสำหรับเพื่อนๆท่านใดนะคะ ที่กำลังมองหาแบบบ้านสวยๆนะคะ ราคาน่ารักน่ารักนะคะ หกแสนบาท หลังนี้นะคะ ก็น่าสนใจมากๆเลยทีเดียวนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมค่ะ ฝากกดติดตามนะคะ กดไลค์ กดกระดิ่งนะคะ เป็นกำลังใจให้สาวนัทด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ